สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาลง หนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะครับ เราวันนี้เราก็มาเล่นเป็นแมป livik นะครับ เราก็ลงนั่นเลยวงเหลือง ของจะได้ฟูๆนะครับ มาครับ มาลูกซองมาก่อนเลย
I got supplies.
อ้าว มาร์คให้ศัตรูหรือไง นี่อะไรอะ มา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  มีคนลงนะอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวต้องใจเย็นๆ มาก่อนเลย ทีละตัวมาทีละตัวขอร้อง เข้ามาแล้วนะอยู่ข้างนอก เอ็ม สี่ พอดีเลยมา เดี๋ยวเราขึ้นไปรอด้านบนนะ คนเข้ามาน่าจะไม่มองด้านบนกันมั้ง ดักหน้าประตูเลยมา เปิดประตูเข้ามา ดูดูกัน ตัวข้างนอกไหม มาละ อ่า เราเงียบไว้ก่อนนะครับ อย่าให้เขาเดินเข้ามาแบบ ไม่เจอคน อ้าว สวัสดีจ้า ร้อยนะครับ มีตัวหนึ่งอยู่ใกล้แต่น่าจะซ้ำทันนะครับ เรามีลูกซอง ร้อย กลับไปที่เดิมนะครับ มาไวเกิน มามานี่มา อ้าว ไม่ถึงไม่จบอีกแล้ว อ้าว ดูสองเฉย แต่ว่าผมไม่เห็นแล้วนะ เรียบร้อย ซ้ำไปก่อนเลยนะ อีกตัวหนึ่งเหมือนจะอยากชุบมากกว่ามั้งเนี่ย น่าจะไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ ลุยเลยดีกว่า เฮ้ย ชุบไม่ได้หรอครับ เรียบร้อย อยากจะชุบมากๆ หมดเต้ เก็บของ เก็บของ รีบไปดีกว่า อย่าเพิ่งยิงนะครับ อย่าเพิ่งยิง เฮ้ย คูณหก เอาโลโลอะไรเนี่ย เอา เอา โอ้โห เก็บอะไรมาเพียบเลยเนี่ย เอา แล้วคูณหกไปไหนอะ อ๋อ อยู่ในกล่อง ข้างนอกมีคนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อเลย ปรับสโคปกัน ไป ติดอะไรกันเนี่ย วิคาเล่นดีไหม เอาเก็บมาก่อน เก็บมาก่อน คูณสามมา เมื่อกี้เขายิงกันตรงไหนนะจำไม่ได้เนี่ย ปั๊มยาก่อนแล้วกัน มีไหม มีคนมานะครับ กลับไปเล่นที่เดิมดีกว่า เปิดประตูดูก่อน มา แหมวนรอบบ้านเลย นะครับ ยืนรอก็ได้ครับ ทางนี้สินะ ออกมาแล้ว อย่าวนสิ เก็บ บี คิว แซด ก่อน เดี๋ยวโดนลุม ยิงไม่ทัน อ่า อยู่ตรงนี้แหละ มาเลย มาเร็ว ร้อย เป็นหนึ่งตัวกันเลย โลก โลก อีกตัวมาแล้วนะ เข้าไปยิงเลย ร้อย ไปเลยแล้วกัน เด็กตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้เขาจะยิงหรือเปล่า จำได้ที่ยิงผมตอนแรกจากที่ไกลๆอ่ะ น่าจะมีนะ ขอเก็บของก่อนได้ไหมล่ะ วิปืนโกง ปืนนี้โกงนะ แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นกัน ตั้งห้าสิบนัดเนี่ย ระยะประชิดนี่คือนิ่งฝุดๆ ระยะกลางก็ได้นะ ไม่ต้องเข้าสโคปก็แม่นนะ ถ้ามีเลเซอร์ เกาะกลุ่มมากปืนนี้ เก็บไว้ เก็บไว้ โอ้ อัปเกรดมาให้ด้วย นะครับ ทิ้งของก่อน ไม่มาแบบนี้นะ เขาน่าจะชุบเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราเก็บของนิดนึงแล้วก็หนีดีกว่า ถ้าหาเขาไม่เจอนะครับ เพราะว่ามารอบหน้าเขาลุมแน่ เดี๋ยวลองเดินวนเช็คคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ายังอยู่หรือเปล่า เผื่อเขาอยู่ ยังไม่มีของแต่งเลยเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งมากันได้ปะล่ะ โอเคยังไม่มา ร้อย ไงดี เขาอยู่ไหนเนี่ย น่าจะไปชุบแล้วล่ะครับ หาไม่เจอเลย เดี๋ยวเราขับรถหนีไปก่อนแล้วกัน ตั้งหลัก ตั้งหลัก เดี๋ยวโดนลุม วงบีบด้วย เดี๋ยวเราเล่นขอบขอบวงไปแล้วกัน แต่ว่าจะขับไปไหนเนี่ย ดูจากแมปแล้ว ขับไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนรถนะครับ รถนี้มันโล่งเกิน อุ้ย ฟึบ โดนยิงปุ้งปุ้งปุ้ง เอายัง เอาผิดคันอีก เอาโดนยิงจริงอีก เอา เออ หนีก่อน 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 มันโล่งเกินนะครับ นี่เล่นไม่ได้ เดี๋ยวหนีไปไกลก่อน เพราะไม่รู้เขามีกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวไปเล่นเมืองข้างหน้านู้นก็ได้ครับ เผื่อเขาตามมา ตรงนี้ไม่มีคนไปก่อนแล้วกัน เมืองนี้แหละ ฮึ ฮึ ตัวอะไรอะ หมับ เดินมาให้ชนแบบงงๆ ไปดีกว่า ไม่ไปละ มีคนมานะครับ เดี๋ยวเราปาไฟไปก่อนนะครับ เหมือนจะอยู่หลังรถ ใช่แน่ๆ ใจเย็นนะ ไม่ต้องรีบ ฆ่าไปเยอะละ ยังไม่อยากตาย ที่จริง รอเขาพลาดก็ได้มั้ง แต่เข้าเลยน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะโดนลุม เขาอาจจะอยู่ตัวเดียวแล้วให้เพื่อนไปชุบนะครับ หลังนู้นเหรอ ข้างหลังมาเหรอ ชุบแล้วเหรอ ตัวที่ชนไปนี่น่ะ เดี๋ยวรอเขาลงมาจากหลังคานะครับ อย่างนี้เล่นยาก ถ้าเราเงยหน้าอาจจะโดนตัวข้างๆยิงได้นะครับ เหมือนจะมีคุณภาพอยู่ด้วยหรือเปล่า แบบนี้ ได้จังหวะเซอร์ไพรส์เรียบร้อย นี่ครับ โกงนะครับ ปืนเนี้ย มันไม่ต้องเข้าสโคปก็เกาะกลุ่มได้ ทำไปก่อนเลย ต่ออยู่ที่เดิมนะครับ เพราะตึกข้างนอกมันเยอะมากเลย แล้วสูงด้วย ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ จับตำแหน่งไม่ค่อยถูกเลย มันจะมีตัวอยู่ข้างนอกนะ ปาระเบิดเช็คก่อน ปะโถ ระเบิดติด อีกสักลูก คงไม่ทันแล้วเนี่ย ปาปาไปก่อน เราแอบเนียนๆไว้นะครับ เผื่อเขาเข้ามาลุมเราได้ ไล่เก็บไล่เก็บได้ เดี๋ยวปาระเบิดซุ่มๆไปก่อน ปั๊มยารอนะครับ ได้รีเลือดตลอดเวลา ไม่มาสักทีอ่ะ ใจร้อนด้วยนะ เป็นคนใจร้อนนะเนี่ย มาเถอะ มาตามคำขอเถอะ ปกติต้องมาแล้วเปล่า ไม่มาเข้าไปเองก็ได้นะครับ ผมว่าเรารออย่างนี้เสียเวลานะครับ เดี๋ยว เราดูเขาสักพักแล้วเราอ้อมไปยิงเขาดีกว่า น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตำแหน่งนะ เหมือนจะมีเสียงสองเท้าเลยอะ ถ้าคนเยอะก็กล้าๆหน่อย คนน้อยกลัว โอเคจังหวะนี้เราอ้อมไปเล่นนะ ได้อยู่ เหมือนจะมีตัวขโมยรถไปหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด พอได้ยินเสียงรถแว่วๆตอนแรก กระโดดเช็คตำแหน่งนะครับว่าเขาอยู่ที่เดิมหรือเปล่า เอ้าทางนี้ไม่มีทางไปอีก หาไม่เจอนะครับ เอ้าวิวไม่เห็น เอ้า โอเควิวไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปเรื่อยๆเราไปเล่นในตึกข้างหน้านี่นะครับ เออวิวดูก่อนนะครับ ก้มต่ำไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิง
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ
พอพอพอกลับมาในเกม อย่ายกซ้ายยกขวาด้วยเลย ยังหาเขาไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นในบ้านดีกว่า เดี๋ยวเขาน่าจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวเช็คผ่านหน้าต่างนะ หน้าผ่านตรงนี้ หน้าผ่านเลยหน้าอ้าย หน้าต่างตรงนี้ต่ำนะครับ ระวังด้วย อ๋อ เขาน่าจะขับรถไปชุบเพื่อนมานะครับ เขาก็กลับมาละ เตรียมตัวโดนลุมได้เลย วิวทีไรไม่เจอตลอดเลย เดี๋ยวอ้อมไปเล่นตรงนู้นดีกว่านะครับ เฮ้ย รถตรงนี้ก็ไม่มีแล้วด้วย เดี๋ยวเข้าไปเล่นในบ้านนี้ก็ได้ครับ เอาติดติดไปหมด บ้านนี้เล่นยากอยู่นะ มีทางขึ้นสองทาง ต้องระวังหลังด้วย ถ้าเขามาพร้อมๆกัน มีเสียงทางเข้ามาใกล้แล้วนะครับ เออ เดี๋ยวเราปั๊มยาแล้วก็ไปดักรอตรงบันไดได้เลยก็ได้ เขาน่าจะไปชิดแล้ว เพราะผมวิวไม่เห็นนะครับ อีกสักรอบปะ ไปดักรอนะครับ ขึ้นมาปั๊มยาเฉย เอา ร้อย เพื่อนเขามานะครับ มาหมดแน่เลยทีนี้ เดี๋ยวรูดสองนะ เดี๋ยวรูดสองนะ เดี๋ยวขึ้นมา รอนะครับ รอเขาขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าตัวหนึ่งเดินไปข้างหลังหรือเปล่านะครับ เข้ามาในห้องนี้ก่อนนะครับ ร้อย เอาโอ้ย ตาย ขออภัยด้วยนะครับ พอดีกดหยุดอัด เพราะว่าตายครับ ชินไปหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ